รู้หรือไม่ครับว่าพระบรมรูปทรงม้าสร้างขึ้นจากเงินบริจาค และเงินบริจาคนี้มันมีมากพอจนสามารถสร้างสิ่งหนึ่งได้ เออคำถามคือว่าทำไมพระบรมรูปทรงม้าถึงสร้างจากเงินบริจาค และเงินบริจาคที่ว่ามันมากพอจนสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพมหานครได้ ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไร และสิ่งปลูกสร้างที่เหลือจากการสร้างพระบรมรูปทรงม้าคือที่ไหน ประวัติศาสตร์บาทเดียววันนี้มีคำตอบครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากเราพูดถึงอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์เนี่ยเป็นเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมที่เป็นตามหลักสากลนิยมครับ เพราะถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องของอนุสาวรีย์ในสมัยนานๆมาแล้วเนี่ยคุณครับ บ้านเราเป็นเมืองพุทธครับ เมืองพุทธเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันจะเป็นเจดีย์มันจะเป็นสถูปถูกต้องไหมครับ ตามหลักของศาสนาทั่วไป เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาและทำให้เรื่องของการทำที่เป็นแลนด์มาร์คการทำอนุสาวรีย์ซึ่งเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือพระบรมรูปทรงม้าครับ เนื่องจากว่าพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นการเปิดศักราชของความเป็นสากลนิยมอย่างแท้จริงคำถามคือว่าทำไมล่ะครับ เพราะเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้เล่ากันไปคือพอมันเป็นสถูปเจดีย์แล้ว มันอาจจะยังไม่สื่อถึงความเป็นสากลนิยมมากสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือก่อนหน้าที่ท่านจะเสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ สถานที่สำคัญสำคัญตามที่ท่านได้ไปเสด็จประพาสยุโรป ก็จะมีอนุสาวรีย์เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าการที่ท่านไปเห็นโลก การที่ท่านได้ไปเสด็จเยือนประเทศต่างๆ ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการที่มีพระบรมรูปทรงม้านั้นจึงเกิดขึ้นเพื่อให้ทำให้ไทยเป็นสากลนิยมมากขึ้น และความน่าสนใจของพระบรมรูปทรงม้าปกติแล้วเวลาเราจะปั้นรูปปั้นใครก็ตามเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ให้ปั้นตอนยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะด้วยของหลักความเชื่อรวมถึงเหตุผลต่างๆ แต่พระบรมรูปทรงม้าเป็นอนุสาวรีย์แรกที่สร้างเสร็จในสมัยที่รัชกาลที่ห้าทรงยังพระชนชีพอยู่ครับ จึงทำให้พระบรมรูปทรงม้านั้นเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่บอกถึงการที่ไทยก้าวเข้าไปสู่ความเป็น civilization ครับทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่เราจะมาไล่เรียงกันก็คือว่า เอ๊ะ วันนี้แรงบันดาลใจในการสร้างพระบรมรูปทรงม้าจริงๆแล้วยังเป็นรูปปั้นของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่อยู่หรือเปล่า เรื่องนี้นะครับก่อนที่ผมจะเล่าไปสู่ในเรื่องของการที่ทำไมต้องเป็นเงินที่เรี่ยไรมาเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเกร็ดความรู้ครับที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางตำรานะครับมีการไปบอกไว้ว่าทางพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงได้ทอดพระเนตรอนุสาวรีย์พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงม้าซึ่งตั้งอยู่หน้าพระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศสแต่ ในบางประวัติบางจารึกก็มีการบอกว่าแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะเห็นแค่รูปปั้นนี้และบอกว่าท่านทรงโปรด เพราะยังมีอีกหนึ่งหลักฐานที่บอกมาว่าท่านได้ไปทอดพระเนตรอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นพระบรมรูปทรงม้าคิงวิกเตอร์เอ็มมานูเอลในอิตาลีอย่างเปิดเผยเหมือนกัน จึงทำให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ในสองด้านที่มาเล่ากันเป็นเกร็ดว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีข้อมูลอยู่สองชุดว่าท่านอาจจะเห็นทั้งสองที่และไม่ได้ปรากฏหลักฐานกันอย่างแน่ชัดว่าท่านเทใจไปที่ใดที่หนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อท่านเสด็จทอดพระเนตรแล้วเห็นจึงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยากให้สิ่งเหล่านี้มันมีและเกิดขึ้นในประเทศไทยบ้างคำถามคือว่าด้วยงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมต้องเกิดในช่วงเวลานี้และทำไมต้องใช้เงินบริจาคมีเกร็ดความรู้ที่ต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งครับคือประเทศไทยนะครับในกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงครองสิริราชสมบัติได้ยาวนานที่สุดหรือถ้าหากพูดกันแบบง่ายๆคือถ้าท่านทรงครองราชย์แล้วยาวนานที่สุดเหมือนได้เป็นทุบสถิติใหม่อะครับเขาจะมีพระราชพิธีชื่อหนึ่งครับคือพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกครับซึ่งในประเทศไทยเรามีพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกในยุคของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีอยู่สองพระองค์นะครับคือพระองค์แรกครับคือรัชกาลที่ห้าและพระองค์ต่อมาครับคือรัชกาลที่เก้านั่นเองครับแต่ในสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในช่วงเวลานั้นครับก็ต้องมีการจัดงานเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะว่าท่านเนี่ยได้ทำลายถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆนะครับคือท่านได้ทำลายสถิติเก่าไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นสถิติใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องทำให้งานมีความยิ่งใหญ่และประกอบกับว่าในช่วงเวลานั้นที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์และปกครองผืนแผ่นดินสยามท่านก็ทรงทำให้ประเทศไทยมีอารยะและมีความศิวิไลซ์ทัดเทียมกับนานาชาติอย่างที่เราได้เห็นตามพระราชกรณียกิจมากมายและหนึ่งนั้นก็คือการเลิกทาสสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยงานที่มันใหญ่ขนาดนี้เพื่อให้สมฐานะของท่านนะครับงานใหญ่ขนาดนี้ท่านไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ครับเพราะในการทำงานนี้นะครับท่านได้มีการโปรดให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งในช่วงเวลานั้นทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งทรงรับเป็นประธานในการจัดงานเรื่องราวตรงนี้มีการรับสั่งอยู่สองอย่างครับถ้าผมสรุปกันแบบภาษาคน ไม่ได้ว่าไม่เคารพกันนะครับทุกภาษามีคุณค่าเหมือนกันแต่เราอยากเล่าให้ทุกคนมีความเข้าใจในเรื่องนี้ผมเลยขอสรุปแบบง่ายๆนะครับว่ารัชกาลที่หกครับทรงได้มองว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ทำประโยชน์ต่อบ้านเมืองมันมันนักต่อนักมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองจากพระราชกรณียกิจที่หลากหลายนานาประการนับไม่ถ้วนจึงทำให้การจัดงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติและเป็นงานที่ใหญ่ไม่เหมือนกับงานอื่นๆสังเกตได้จากคำว่าควรให้ผิดกับงานแต่ก่อนๆไฮไลท์คำนี้ไว้เป็นคำสำคัญที่บอกว่างานนี้ต้องแตกต่างเพื่อให้สมฐานะของพระองค์ครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางล้นเกล้ารัชกาลที่หกซึ่งในช่วงเวลานั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงได้ให้คำสำคัญไว้ตรงนี้ก็คือว่าอยากจะชักชวนนี่คือพระราชดำริของท่านในช่วงเวลานั้นนะครับก็คือท่านอยากจะชักชวนให้ชาวให้ชาวสยามทุกชาติทุกภาษาทั่วพระราชอาณาเขตให้บริจาคทรัพย์ตามกำลังและรวมเงินนั้นถวายเพื่อทูลเกล้าเพราะเนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นครับอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันฉลองความยิ่งใหญ่นี้อย่างแท้จริงถามว่าคุณกายรู้ได้ยังไงครับเพราะมีคำว่าทุกชาติทุกชาติหมายความว่าในช่วงเวลานั้นไทยได้มีการเปิดการค้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีแค่คนไทยอย่างเดียวอยากให้คนทุกชาติมาร่วมกันอยากให้คนทุกภาษามาร่วมกันเฉลิมฉลองในจุดจุดนี้เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นดำริของการที่ใช้เงินบริจาคนั่นเองครับ เนื่องจากว่าจากพระราชประสงค์ของรัชกาลที่หกที่อยากจะให้คนไทยทุกกลุ่มทุกชาติทุกภาษาได้มีการร่วมกันแสดงความยินดีในพระราชพิธีนี้ในฝั่งของรัชกาลที่ห้าทรงก็มีดำริในเรื่องนี้เหมือนกันครับแต่ท่านได้มีการกำชับไปว่าบริจาคได้แต่ไม่ต้องกะเกณฑ์แต่ขอให้คนทั่วทั้งแผ่นดินสยามได้รู้ว่าจะมีการบริจาครับเรี่ยรายเงินเพื่อฉลองจากงานในครั้งนี้คำถามที่สำคัญก็คือว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้เงินภาษี แปลกไหมครับเพราะเนื่องจากว่ารัชกาลที่ห้าทรงมองไกลไปกว่านั้นครับเพราะว่าท่านทรงมองว่าเงินภาษีต้องเอาไปใช้ในการทนุบำรุงเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และทำให้ประเทศนั้นมีความเจริญงอกงามต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านมองว่าในพระราชพิธีนี้เป็นการจัดเพื่อเฉลิมฉลองในวาระของพระองค์เองจึงมองว่าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมและอยากให้ทำตามจิตและกำลังศรัทธาครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในช่วงเวลานั้นนะครับยังมีการถกเถียงกันอยู่นะครับแม้ว่าในปัจจุบันเราจะรู้กันนะครับว่าเงินที่มาสร้างพระบรมรูปทรงม้าเป็นเงินที่มาจากการบริจาคแต่ก็มีประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งก็ออกมาบอกว่าในถ้อยคำที่มีการพูดและปรึกษากันนั้นมีการบริจาคกันจริงแต่ยังไม่รู้ว่าเงินก้อนนั้นจะเอาไปใช้ทำอะไรจึงมีการบริจาคกันมาก่อนนี่ก็เป็นข้อมูลประวัติศาสตร์สองฟากนะครับฟากแรกบอกว่ารู้อยู่แล้วจะเอาไปทำอะไรและก็เก็บเงินก้อนนั้นจากคนทุกชาติทุกศาสนาโดยที่บริจาคตามกำลังและไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อเอาไปสร้างพระบรมรูปทรงม้าแต่อีกฟากหนึ่งก็มีการบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปเฉลิมฉลองหรือไปสร้างอะไรแต่อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมและค่อยมาวางแผนว่าจะทำอะไรนี่ก็ยังเป็นสองฝั่งของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเงินก้อนนี้ปลายทางนำมาสร้างพระบรมรูปทรงม้านั่นเองครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าเงินก้อนนี้มันมีค่ามากเหลือเกินครับ เพราะเนื่องจากว่ามีการนับจำนวนยอดเงินที่คนไทยทั้งหมดทั้งแผ่นดินในการร่วมกันบริจาคมันมียอดเยอะมากๆครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ ตัวเลขที่ผมจะพูดต่อไปนี้ แม้ว่ามันจะน้อยในสมัยนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าในยุคนี้มันมีข้อมูลของเงินเฟ้อและปัจจัยเงินเฟ้อเข้ามา จึงทำให้ค่าเงินที่ผมจะพูดมันลดลง แต่ถ้าเราถอยไปในสมัยรัชกาลที่ห้า เงินที่มีการรวบรวมมาได้ในยุคนั้นสูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งบาทในยุคนั้นเป็นหน่วยเงินที่มีความใหญ่มาก เปรียบเสมือนเหมือนเราไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วบอกว่ากินเบอร์เกอร์สามดอลลาร์ประมาณแบบนั้นแหละครับ แต่ในยุคนั้นเงินบาทมีหน่วยใหญ่จริงๆครับ จึงทำให้เงินหนึ่งล้านสองแสนบาทเป็นเงินที่ไปสามารถทำอะไรได้อีกเยอะ แต่ ความน่าสนใจก็คือว่า ด้วยการอยากจะให้นำเงินก้อนนี้ซึ่งเป็นเงินบริจาคไปสร้างพระบรมรูปทรงม้าแต่เชื่อหรือไม่ครับว่างบประมาณในการสร้างพระบรมรูปทรงม้าจริงๆตามหลักฐานนั้นบอกว่าใช้งบประมาณเพียงแค่ สองแสน บาทเท่านั้นครับจึงทำให้เงินที่เหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณล้านกว่าบาทซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับข้อมูลหนึ่งคือน่าสนใจคือตรงที่ว่าเงินที่เรี่ยไรเหลือจากการสร้างพระบรมรูปทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยก็ได้มีการโปรดเกล้าและให้นำไปฝากไว้ธนาคารครับซึ่งถามว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเงินก้อนนี้เหลืออยู่คนที่ขึ้นครองราชย์ต่อคือรัชกาลที่หก เขาเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าเงินก้อนเนี้ยที่เหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบล้านบาทเนี่ยท่านก็เอาเงินก้อนนี้เนี่ยครับให้นำดอกผลจากการฝากเงินเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกเงินก้อนนี้ที่เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเงินหางม้าเนี่ยคือนำเงินหางม้าก้อนนี้ไปสร้างสถาบันอุดมศึกษาถวายเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าซึ่งมีการพระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งต่อมาที่นี่คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่าถ้าคุณไปที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณจะเห็นพระบรมรูปสองรัชกาลครับก็คือรัชกาลที่ห้าที่ทรงนั่งอยู่และรัชกาลที่หกที่ทรงยืนอยู่นั่นเองครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่นั่งคือรัชกาลที่ห้าเป็นการบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของรัชกาลที่ห้าที่มีต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัชกาลที่หกเป็นคนนำเงินที่เหลือจากการสร้างลานพระบรมรูปทรงม้ามาสร้างเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนและต่อยอดมาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของพระบรมรูปทรงม้าสถานที่ที่ก่อให้เกิดแลนด์มาร์คใหม่ของไทยในการบอกว่านี่คือสากลนิยมอย่างแท้จริงและเป็นสถานที่ที่ก่อกำเนิดมหาวิทยาลัยอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปความรู้และประวัติศาสตร์ที่เล่าง่ายฟังง่ายเข้าใจง่ายแบบนี้กับผมไกด์รัฐศาสตร์ในประวัติศาสตร์บาทเดียวนะครับ อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าอยากฟังเรื่องไหนเดี๋ยวไกด์จะเล่าให้ฟังครับ